มาทำเค้กกล้วยหอมโดยหม้อทอดไร้น้ำมันกัน ช่วงนี้กล้วยที่บ้านเนี่ยออกเยอะเลยค่ะ เด็กๆก็ถามหาทุกวันว่าเมื่อไหร่จะทำเค้กกล้วยให้กินอีก ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเย็นนี้ทำให้กินก็ได้ค่ะ เนี่ยไม่ทันไรเลยพ่อก็แบกกล้วยจากที่ไร่มาอีกละ กล้วยเยอะจริงๆค่ะทุกคน ใครมีเมนูกล้วยก็แนะนำกันมาได้นะคะทุกคน เพราะว่ากล้วยล้นบ้านแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้พ่อก็ให้เราเนี่ยไปเอากล้วยออกจากรถมอไซค์นะคะ แต่เราแกะเชือกไม่ได้สักทีก็เลยให้น้องสาวนางมาช่วย จากนั้นเนี่ยน้องสาวก็จะเอากล้วยมาแขวนไว้ตรงนี้นะคะ
อ้าว
เราบอกกับเด็กๆว่าอย่ากินกล้วยหมดนะ จะเก็บอันเนี้ยไว้ทำขนมให้ เย็นเนี้ยเด็กๆทวงกันเหลือเกินก็ทำให้คืนนี้เลยค่ะ เราก็จะเอากล้วยไปสักประมาณ 7-8 ลูกนะคะ เอาไปปอกเปลือกแล้วก็นำไปใส่จาน จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ส้อมเนี่ยบดกล้วยให้เป็นเนื้อละเอียดละเอียดเลยนะ ตอนแรกเนี่ยใช้ส้อมไม่ค่อยได้เรื่องเลยทุกคน ก็เลยเปลี่ยนไปใช้มือบดเอาละกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะตอกไข่สักประมาณ 6 ฟอง ก่อนหน้านี้มันก็มีสูตรอยู่นะทุกคน แต่ตอนนี้เรากะประมาณเอาเลยค่ะ น้องสาวมาถามถึงกุญแจห้องว่ากุญแจห้องไปไหน นี่ก็ลืมไปแล้วว่าเอาไว้ตรงไหน จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน วันนี้เราไม่ค่อยได้ถ่ายขั้นตอนนะคะ ว่าเราใส่อะไรไปบ้าง แต่ที่เนื้อมันออกเหลืองๆแบบนี้ เพราะว่าเราใส่เนยละลายลงไปด้วย คราวก่อนเนี่ยเราไม่ได้แต่งหน้าเค้กนะคะ แต่เราไปเห็นช่องนึงมาเขาก็ใช้กล้วยเนี่ยแหละแต่งหน้าเค้ก เขาก็ทำออกมาได้สวยแล้วก็น่ากินดีค่ะ เราก็เลยเอามาลองใช้บ้าง ก็จะมีทั้งหั่นแบบเป็นแว่นๆ แล้วก็หั่นบางๆนะคะ พอเราตีเนื้อเค้กได้แล้ว เราก็เอาเนื้อเค้กเนี่ยมาใส่แป้งพิมพ์แบบนี้ค่ะ ตกแต่งหน้าเค้กด้วยกล้วยหอมประมาณนี้เลยค่ะ ตกแต่งตามใจชอบเลยนะ
แล้วแมวก็ตามไป แมวหนึ่งตัว มีสองตัว มีสามตัว มีสี่ตัว มีห้า
ที่ไม่ค่อยเอาเสียงสดลง เพราะว่าน้องๆที่บ้านจะพูดกันเสียงดังมาก ตอนนั้นน่ะน้องๆกำลังไปดูน้องแมวกัน เราก็พูดกันว่าตัวนั้นสีอะไรแล้วก็ตัวนี้ลายอะไร แป้งที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันก็เยอะพอประมาณนะคะ เราก็ทำเอาไว้ 3-4 ถ้วยเลย อันนี้เราก็แต่งหน้าเค้กตามที่เราแบบคิดได้นะคะ ว่าจะแต่งแบบไหนบ้าง แต่งหน้าเค้กเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการอบขนมนั่นเอง อันนี้เราก็จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันอบขนมเอานะคะทุกคน หม้อที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นของซิมพลัสนะคะ ที่เราเลือกใช้ของซิมพลัสเพราะว่าใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วก็อีกอย่างซิมพลัสเขาก็ยังมีประกันมาให้ 1 ปีเต็ม ถ้าเครื่องพังเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะส่งเครื่องใหม่ให้เลยนะคะ เค้กกล้วยวันนี้เราตั้งเวลาอบอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ความร้อนเนี่ยจะอยู่ที่ 180 องศา หม้อแรกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย รอบแรกก็จะได้สีออกมาประมาณนี้ค่ะ ไปต่อกันรอบที่ 2 กัน อันนี้เราก็จะอบรอบที่ 2 เลยนะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ องศาแล้วก็เวลาเนี่ยตั้งเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะมาชิมเค้กกล้วยกันนะคะ ว่ารอบนี้จะเป็นยังไงบ้าง นี่ในที่สุดเราก็ได้เค้กกล้วยแล้วทุกคน นี่ <gasps> น่ากินมาก เดี๋ยวจะชิมกันนะคะ นี่เค้กกล้วยนะคะ นี่นะ ร้อนๆ ออกจากเตาเลย อร่อย อร่อยแบบอร่อยเลย กรอบนอกนุ่มใน แบบนี้ แล้วก็ส่วนอันเนี้ยจะเป็นกับข้าวที่เราทำเอาไว้นะคะ เมนูเย็นเนี้ยก็จะเป็นเมนูต้มไก่ เมื่อกี้มัวแต่ถ่ายขนมก็เลยไม่ได้ถ่ายวิธีขั้นตอนทำไก่เลยค่ะ ส่วนอันนี้เรากำลังเตรียมบวบงูเพื่อทำเมนูผัดไข่ใส่บวบงู ผัดไข่ใส่บวบงูเราก็ทำง่ายๆ เหมือนที่ทุกคนทำเลยค่ะ แต่เราทำเนี่ยก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึง ไม่น่านิดละค่ะ ใส่ไปเยอะเลย บวบงูเนี่ยมันค่อนข้างแก่แล้วนะคะทุกคน เราก็เลยจะผัดให้มันแบบนิ่มๆ ก่อนนะคะ ปิดฝาให้มันมีความนิ่มนิดหน่อย แล้วก็ค่อยแบบใส่ไข่ลงไปตามทีหลัง เย็นนี้ทำเมนูนี้ให้เด็กๆ กิน เด็กๆ บอกว่าอร่อยมาก เพราะว่ามีไข่ด้วย หลังจากทำกับข้าวเสร็จผักขมก็ไปทำงานต่อละค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ